คือเวลาคนเรามีอาการเศร้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากับโรคซึมเศร้าทุกคน อาการเศร้าอาจจะเป็นอาการหนึ่งของโรคอื่นๆก็ได้ โรคซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะมีภาวะที่เป็นเศร้าต่อเนื่องทุกวันแทบทั้งวันเป็นเวลาอย่างน้อย 2 สัปดาห์ แล้วก็มีอาการเบื่อบวกกับอาการอื่นๆอย่างน้อยอีก 4 อาการ ก็คืออาจจะเป็นอาการทางกาย เช่น กินไม่ได้ หรือว่ากินเยอะก็ได้นะ นอนไม่หลับหรือนอนเยอะ เคลื่อนไหวช้าหรือว่ากระสับกระส่าย แล้วก็มีอาการทางด้านความคิดที่มองโลกในแง่ลบรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีไม่มีค่าจนบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ ความจำสมาธิที่แย่ลง ไม่ได้มีปัญหาทางกาย หรือว่าไม่ได้ใช้ยาอื่นๆที่เหนี่ยวนำให้เกิดอาการเนี้ยก็จะเข้าได้กับโรคซึมเศร้า อันที่หนึ่งที่คนมักจะเข้าใจว่าเป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โรคซึมเศร้าก็คือภาวะซึมเศร้าที่เกิดมาจากการปรับตัว อาการคล้ายๆโรคซึมเศร้าได้หลายอย่างเลย แต่ว่ามันจะมีตัวที่เป็นความเครียดเข้ามากระแทกในชีวิตอะแล้วมันทำให้การปรับตัวของเขาเนี่ยสูญเสียไป อาจจะเศร้านอนไม่หลับกินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอปัญหาเนี่ยหายอาการซึมเศร้าดีขึ้น แต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยถึงปัญหาจะได้รับการคลี่คลายไปแล้วเนี่ยบางทีก็ยังเศร้าต่อเนื่องยาวนาน อันที่สองที่อาจจะทำให้วินิจฉัยผิดพลาดไปว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็คือโรคอารมณ์แปรปรวนหรือว่าโรคไบโพล่าเป็นเพราะว่าอาการเหมือนโรคซึมเศร้าเลยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าในประวัติของคนที่เป็นไบโพล่าเนี่ยจะต้องเคยมีสักครั้งในชีวิตที่มีอาการอีกขั้วหนึ่งที่เป็นขั้วร่าเริงผิดปกติ หรือว่าหงุดหงิดผิดปกติ เป็นเวลาอย่างน้อย 1 สัปดาห์ อันสุดท้ายก็คือโรควิตกกังวลนะคะ ที่บางทีเนี่ยอาจจะมีอาการบางอย่างที่คล้ายๆโรคซึมเศร้า ถ้าจะจำแนกภาวะวิตกกังวลกับภาวะซึมเศร้าเนี่ยให้ดูที่อารมณ์หลัก อารมณ์ที่เด่นๆของโรควิตกกังวลก็จะเป็นวิตกกังวล จะเป็นกลัวกลัวไปข้างหน้า แต่ว่าถ้าเป็นซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นเศร้าหรือเบื่อ แต่ว่าทีนี้เนี่ยทั้งซึมเศร้าและโรควิตกกังวลเนี่ยอาจจะวินิจฉัยคู่ได้เกิดร่วมกันได้ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยการรักษาใดๆก็ตามเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความร่วมมือ แล้วยิ่งถ้ามีคนในครอบครัวเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็เหมือนมีผู้ช่วยเพิ่มขึ้น มันก็ยิ่งทำให้การรักษาได้ผลดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ